เชียงใหม่ จังหวัดสุดฮิตของภาคเหนือที่เราเชื่อเหลือเกินว่าหลายคนชอบที่จะไปใช้ชีวิตตาตอนยอนตามบรรยากาศสุดชิลของวิถีชาวล้านนา ซึ่งความดีงามของเชียงใหม่ นอกจากมีอัตลักษณ์วัฒนธรรมเฉพาะตัวและบรรยากาศดีแล้ว สถานที่ท่องเที่ยวทั้งหลายแหล่ยังกระจายกันออกไปหลากหลายอำเภอ ไม่ได้กระจุกตัวอยู่ที่เดียว วันนี้ชิลไปไหนจึงได้รวบรวม 15 จุดเช็คอินเชียงใหม่ อัปเดตใหม่ล่าสุด บอกเลยว่าสายถ่ายรูปต้องร้องกรี๊ดเบอร์แรงแน่นอนค่ะ ไม่พูดถึงคงไม่ได้จริงๆค่ะ สำหรับ I love flower Farm สวนดอกไม้ชื่อดังย่านแม่ริม ที่สร้างกระแสที่เที่ยวแนวสวนดอกไม้สไตล์เมืองนอก จนฮิตถล่มทลาย เกิดสวนดอกไม้ใหม่ๆขึ้นอีกเพียบ ซึ่งสำหรับ I love flower Farm นั้นปกติจะเปิดให้บริการช่วงปลายปี ที่อากาศหนาวเข้ามาห่มคลุมเชียงใหม่ เหมาะกับการมาใส่ชุดสวยๆถ่ายรูปเป็นที่สุด โดยแต่ละปีเขาก็จะมีธีมดอกไม้ที่เปลี่ยนไป ใครที่อยากมาชมความสวยงามหนาวนี้ก็เตรียมตัวไว้มาเที่ยวเชียงใหม่กันค่ะ จุดเช็คอินเชียงใหม่ที่สายถ่ายรูปห้ามพลาด ก็คือสวนผลิตเมล็ดพันธุ์ไม้สนสองใบ หรือที่หลายคนเรียกว่าสวนสนแม่แตง ที่นี่เป็นสวนสนธรรมชาติที่ปลูกไม้สนคาริเบีย เรียงกันอย่างเป็นระเบียบ หากใครที่หลงใหลในความเป็นธรรมชาติ ต้องมาที่นี่เลยค่ะ เพราะว่ามีหลากหลายโซนให้เดินสำรวจ นอกจากจะได้รูปเก๋ๆอัพลงโซเชียล เหมือนไปเที่ยวที่เมืองนอกแล้ว ยังสามารถเตรียมข้าวของมาปิกนิกได้ด้วยนะ แต่ต้องดูแลเรื่องความสะอาดและทิ้งขยะให้เรียบร้อยด้วยนะคะ บอกเลยว่าถ้าคุณมาที่นี่จะได้รูปที่สวยงาม เห็นทิวสนเรียงรายอยู่เบื้องหลัง เป็นอะไรที่ดีงามจริงๆค่ะ ไร่ชาดอยอินทนนท์เป็นไร่ชากลางหุบเขาตั้งอยู่ในหมู่บ้านขุนวาง ไม่ไกลจากดอยอินทนนท์ โดยที่นี่ปลูกชาสองสายพันธุ์ค่ะ คือชาเขียวและชาอูหลงมายาวนานกว่า 20 ปีแล้ว แถมยังมีสวนเลมอนที่มีวิวเบื้องหลังเป็นผาแง้มสวยงาม ประกอบกับสภาพอากาศเย็นตลอดทั้งปี จึงทำให้สามารถผลิตชาและเลมอนคุณภาพ ซึ่งเขามีผลิตภัณฑ์ของตัวเองจำหน่ายด้วยค่ะ ที่สำคัญยังสามารถมาเก็บเลมอนสดๆได้ด้วย โดยต้องจองและชำระค่าเข้าชมล่วงหน้าได้ทางเพจค่ะ พร้อมกับ prop ให้ยืมเสร็จสรรพ ทั้งรองเท้าบูทหลากสีสัน ตะกร้าหวายและร่มใส ให้เราได้หิ้วตะกร้าไปตัดเลมอนในสวน และกลับมานั่งจิบชาทานขนมชมหมอกและขุนเขาเบื้องหน้าแบบฟินๆค่ะ Stay Wild and Cafe ที่พักริมลำธารกลางป่าใหญ่ที่มีคาเฟ่ในตัว เหมาะแก่การมาจิบกาแฟทานอาหาร หรือมาทำกิจกรรม adventure สนุกๆ อย่างขี่ช้างชมวิว ขับรถ ATV และล่องแก่ง นอกจากนี้สถานที่แห่งนี้ยังมีบ้านพักดีไซน์สวยงาม ที่ให้ความรู้สึกชิลเหมือนการมาพักที่บ้านเพื่อน ภายใต้ location ดีๆ เป็นส่วนตัวหลากหลายรูปแบบ เปิดให้เหล่านักเดินทางท่องเที่ยวอย่างเราๆ ได้แวะมาพักผ่อนและซึมซับธรรมชาติ รวมไปจนถึงวิถีชีวิตของผู้คนในย่านแม่แตงไปในตัวด้วยค่ะ อีกหนึ่งโฮมสเตย์เล็กๆ ในอำเภอแม่แตงที่คนชอบถ่ายรูปต้องถูกใจสุดๆ เพราะบ้านวาวด้าโฮมสเตย์เป็นที่พักสไตล์แคมปิ้งที่มาพร้อมกับวิวสวยหลักล้าน แบบว่าตื่นเช้ามาได้ฟินกับวิวทะเลหมอกที่ลอยอ้อยอิ่งเป็นปุยสีขาวจากหน้าระเบียงเต็นท์ ล้อมรอบด้วยวิวของภูเขาและแปลงสวนส้มที่ลดหลั่นเป็นขั้นบันได ส่วนที่พักค่อนข้างเป็นส่วนตัว มีให้เลือกทั้งแบบกระโจม แบบบ้านเป็นหลัง และแบบกระโจมวิลล่าที่มาพร้อมอ่างอาบน้ำสุดเก๋ ซึ่งทุกหลังติดแอร์และมีห้องน้ำในตัวค่ะ ไฮไลท์อีกอย่างตอนเย็นของที่นี่ ก็คือมีบริการหมูกระทะเสิร์ฟให้นั่งกินถึงหน้าเต็นท์ ปิ้งย่างแบบอิ่มอร่อยพร้อมชมวิวสุดฟิน ที่สำคัญคือที่พักตั้งอยู่บนเนินเขา ไม่หันหน้าชนกับที่พักอื่นๆ จึงสามารถชมวิวหมอกและภูเขาได้เต็มๆแบบพาโนรามา โดยไม่มีอะไรมาบดบังวิวค่ะ แม่กำปอง หมู่บ้านในอ้อมกอดของขุนเขา จุดหมายปลายทางยอดฮิตของใครหลายๆคน ที่อยากมาเที่ยวพักผ่อนท่ามกลางธรรมชาติ และความน่ารักเป็นกันเองของชาวบ้านในท้องถิ่น และที่เที่ยวภายในหมู่บ้าน ไม่ว่าจะเป็นน้ำตกแม่กำปอง โบสถ์กลางน้ำที่วัดแม่กำปอง หรือวัดคันธพฤกษา ถึงใครๆจะบอกว่าแม่กำปองเปลี่ยนไป เพราะกลายเป็นแลนด์มาร์คที่ใครๆมาถ่ายรูปเช็คอินกันจนเกร่อ แต่เราอยากบอกว่ามาเหอะค่ะ เพราะบรรยากาศดีจนอยากให้มาจริงๆ แต่ถ้าคุณมองว่าแม่กำปองครึกครื้นเกินไป เราขอแนะนำหมู่บ้านปางไฮเทพเสด็จ ที่อยู่ห่างจากหมู่บ้านแม่กำปองออกไปเพียง 20 กิโลเมตร แต่ยังคงความสงบเงียบ แถมมีทั้งลำธารภูเขา และไร่กาแฟให้เที่ยวชมได้ทั้งวัน ที่นี่มีที่พักน่ารักและคาเฟ่ริมลำธารให้คุณได้ใช้เวลาสัมผัสกับความเชื่องช้าของความสุขที่ค่อยๆเคลื่อนผ่าน รับรองว่าถ้าได้มาสักครั้งจะหลงรักหมู่บ้านนี้แน่นอนค่ะ ใครอยากเก็บชาดูสักครั้งต้องมาที่นี่เลยค่ะ ไร่ชาลุงเดชอำเภอแม่แตง ที่นอกจากจะเป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงเกษตรที่น่าสนใจ ยังมีบริการที่พัก คาเฟ่ที่พร้อมเสิร์ฟอาหาร ขนมและเครื่องดื่มที่มีส่วนผสมของชาคุณภาพดี แถมยังมีผลิตภัณฑ์ของตัวเองจำหน่ายด้วย ซึ่งที่เรากล่าวมานี้จะอยู่ในอาคารไม้โปร่งโล่งขนาดใหญ่ ยื่นออกไปรับทัศนียภาพโดยรอบ มองเห็นไร่ชาที่ปลูกไล่สเต็ปลดระดับลงไปตามเนิน ทำให้มีวิวที่สวยงาม สามารถนั่งจิบชาทานขนม ชมหมอกและขุนเขาเบื้องหน้าไกลสุดตา โดยไม่มีอะไรมาบดบัง ที่สำคัญคือถ่ายรูปมุมไหนก็ออกมาสวยทุกมุมเลยล่ะค่ะ ที่เที่ยวเชียงใหม่ที่ฟินไม่แพ้กับที่อื่นๆ อย่างสวนป่าดอยบ่อหลวง ตำบลบ่อหลวง อำเภอฮอด ก็ควรค่าแก่การมาเช็คอิน เพราะที่นี่นอกจากจะมีป่าสนสูงสวยงาม ต้อนรับนักท่องเที่ยวให้แวะเวียนมาถ่ายรูปเก๋ๆแล้ว ยังมีบ้านพักกลางสวนสนที่อุดมไปด้วยธรรมชาติป่าเขาลำเนาไพร ซึ่งมีบ้านพักให้เราเลือกถึง 4 แบบด้วยกัน แต่ละหลังมีสไตล์ที่แตกต่าง ภายในก็มีสิ่งอำนวยความสะดวกครบครัน นอกจากนี้ยังมีลานกางเต็นท์ให้บริการด้วยนะคะ แถมช่วงเย็นยังสามารถมาปาร์ตี้ปิ้งย่างนอกบ้าน พร้อมดูดาวระยิบระยับ ไปพร้อมกับสัมผัสอากาศหนาวเย็นของค่ำคืน บอกได้คำเดียวว่าฟินระดับเต็ม10ไปเลย ใครอยากมาเที่ยวพักผ่อนเชียงใหม่เงียบๆ ใช้ชีวิตอิงแอบธรรมชาติ ก็แนะนำที่นี่เลยค่ะ รับรองว่าแฮปปี้แน่นอน Transit Number 8 คาเฟ่เชียงใหม่ที่คนส่วนใหญ่นิยมไปเช็คอิน กับมุมถ่ายภาพสุดปัง กับภาพทางม้าลายที่ข้ามระหว่างสองอาคาร ป้ายบอกทางหรือตู้กดน้ำกับม้านั่งสไตล์ญี่ปุ่น บรรยากาศร้านถูกออกแบบสไตล์มินิมอล โดย renovate ทาวน์เฮาส์เก่าให้เป็น transit จุดแวะพักที่ผู้โดยสารหยุดการเดินทางชั่วคราวที่สนามบิน เพื่อรอขึ้นเครื่องบินก่อนที่จะเดินทางต่อไปยังจุดหมายปลายทาง การตกแต่งจึงเป็นธีมสนามบิน ใช้สีขาวเป็นหลัก กรุกระจกรับแสงจากธรรมชาติ ตัดด้วยเฟอร์นิเจอร์ไม้จนออกมาเป็นสไตล์ Japanese cozy ที่ให้ความเป็นญี่ปุ่นแต่อบอุ่น ถ่ายรูปมุมไหนก็ปัง แถมความพิเศษของเมนูจากทางร้าน อยู่ที่การ create เมนูออกมาเป็นกิมมิคไม่เหมือนใคร ทั้งขนมและเครื่องดื่มที่ผสมผสานรสชาติออกมาได้อย่างลงตัว ฮ้านถึงเชียงใหม่ ร้านอาหารเหนือในซอยวัดอุโมงค์ที่ได้รับรางวัลมิชลินไกด์ 2563 หรือบีบกูมองหน้าใหม่ 2020 เราเลยไม่พลาดที่จะปักหมุดให้เพื่อนๆ ไปชิมความอร่อยกันที่นี่ค่ะ ซึ่งต้องบอกเลยว่าจ๊าดลำแต่อาหารของที่นี่รสชาติแบบคนเมืองแท้ๆ มีเมนูให้เลือกหลากหลาย ทุกเมนูจะเสิร์ฟด้วยจานสังกะสีเล็กๆ รองด้วยใบตอง เรียกว่ามาร้านนี้นอกจากจะได้ชิมอาหารที่รสชาติถึงเครื่องแล้ว บรรยากาศภายในร้านยังให้ความรู้สึกว่าถึงเชียงใหม่อย่างแท้จริง ใครอยากมาถ่ายรูปพักผ่อนบรรยากาศญี่ปุ่นญี่ปุ่น ต้องห้ามพลาดออนเซ็นแอตมอนแจม ที่พักที่ถูกล้อมรอบไปด้วยเทือกเขาและธรรมชาติ ถูกออกแบบมาเป็นที่พักสไตล์เรียวกัง มีออนเซ็นให้แช่ตามแบบฉบับญี่ปุ่นแท้ๆ มีห้องพักทั้งหมด 16 ห้อง ถึงแม้ว่าห้องจะน้อย แต่ก็มีห้องที่สามารถเข้าพักได้ตั้งแต่ 2 ท่าน ไปจนถึง 12 ท่าน นอกจากนี้ยังครบครันไปด้วย glass house ห้องอาหาร ห้องสปา ออนเซ็น และห้องฟิตเนส เพื่อรองรับความสะดวกสบายให้แก่ผู้เข้าพักทุกคน ใครมาพักที่นี่จะไม่ผิดหวัง และได้รูปสวยๆกลับไปแน่นอนค่ะ รายาเฮอริเทจ ที่พักท่ามกลางธรรมชาติ ที่เมื่อก้าวเข้ามาด้านในแล้ว จะได้สัมผัสความรู้สึกการพักผ่อนท่ามกลางบรรยากาศอันสงบร่มรื่น ริมฝั่งแม่น้ำปิง ซึ่งการตกแต่งของที่นี่ก็จะเป็นสไตล์ cozy เรียบง่ายแต่หรูหรา เน้นใช้สี earth tone เป็นหลัก ทำให้แขกผู้เข้าพักอบอุ่นและผ่อนคลาย รวมถึงภายในบริเวณโรงแรมก็ยังตกแต่งด้วยงานหัตถกรรมพื้นบ้าน และสิ่งของเครื่องใช้ที่มีความเป็นเอกลักษณ์ เปรียบเสมือนประตูทางวัฒนธรรมที่ถูกสร้างขึ้น เพื่อถ่ายทอดเสน่ห์ของวิถีชีวิตล้านนาดั้งเดิม แก่ผู้มาเยือน สำหรับสายถ่ายรูปฮิปๆแนะนำที่นี่เลยค่ะ ถนนช้างม้อยเก่า ซึ่งที่นี่มีร้านเครื่องใช้งานจักสานของคนท้องถิ่นขายมากมายเลยค่ะ ทั้งกระเป๋ารองเท้า รวมไปถึงเฟอร์นิเจอร์ชิ้นใหญ่ ขอบอกเลยว่าราคาน่ารักน่าหยิกสุดๆ ใครอยากซื้อของจักสานไปตกแต่งบ้าน หรือซื้อฝากเพื่อนแนะนำเลยค่ะ ถูกใจคนรับแน่นอน ส่วนใครเป็นสายเซลฟี่ มุมนี้เก๋สุดๆ ปิดท้ายกันที่โมริเนเจอรัลฟาร์ม ฟาร์มสเตย์เล็กๆ ที่ผสมผสานกลิ่นอายความเป็นล้านนาและญี่ปุ่นได้อย่างลงตัว เน้นบริการที่เป็นกันเองที่ได้ feel เหมือนมานอนบ้านญาติต่างจังหวัด สำหรับบ้านพักมีอยู่เพียงแค่ 4 หลังกับอีก 1 ห้อง คือบ้านเรียวกัง บ้านพักสไตล์ญี่ปุ่นสำหรับ 2 คน บ้านหลองข้าว บ้านพักสไตล์ล้านนาสำหรับ 2 คน บ้านคอตเทจ เป็นบ้านเล็กๆ สไตล์ cottage garden สำหรับ 2 คน บ้านโรงนา บ้านพักหลังใหญ่ที่สุดพักได้ 4-6 คน และห้องสุดท้าย ห้องทาทามิ ห้องเล็กๆ น่ารักแบบฉบับ Japan ปูพื้นด้วยเสื่อทาทามิของแท้จากญี่ปุ่น และนอนบนฟูกฟูตงแบบต้นตำรับ
เป็นยังไงกันบ้างครับ กับพิกัดดีๆที่เราหยิบมาแนะนำกัน ถ้าชอบถ้าถูกใจก็อย่าลืมกด subscribe ชิลชาแนลและติดตามแฟนเพจชิลไปไหนไว้ด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดเรื่องราวท่องเที่ยวอัปเดตใหม่จากพวกเรา